สวัสดีนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมีโครงการจะปรับปรุงหรือว่าทาสีบ้านใหม่อยู่นะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการลดความร้อนภายในบ้านด้วยการทาสีบ้านเย็นของ เบเยอร์ Cool Diamond Shield ตัวนี้เลยนะครับซึ่งสามารถลดอุณหภูมิภายในบ้านเนี่ยได้จริงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวผนังรอบบ้านหรือว่าอุณหภูมิในบ้านเองนะครับได้ สองถึงหก องศาเลย โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวพร้อมทดสอบการใช้งานจริงและตอนท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปค่าใช้จ่ายในการใช้งานให้ด้วยนะครับว่าตกตารางเมตรละเท่าไหร่แล้วก็ผลที่ได้ต้องบอกว่าสามารถลดอุณหภูมิได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะการใช้งานจริงเนี่ยที่บ้านที่ผมสร้างไว้ให้แม่หลังนี้เลยนะครับ ซึ่งใช้งานจริงเนี่ยมาหกเดือนแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้ดีๆอยู่นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องน้ำต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้และเนื่องด้วยช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีนะครับผมก็เลยจะมาทดสอบนะครับการใช้งานสีบ้านเย็นของ เบเยอร์ Cool Diamond Shield ที่บ้านหลังนี้เลยครับสิ่งที่ผมทำเริ่มต้นก็คือการวัดอุณหภูมินะครับความร้อนของตัวผนัง ฝั่งนี้นะครับที่เป็นฝั่งรับ ความร้อนจากแสงแดด ตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปเลยนะครับจนถึงช่วงเย็นเลยตลอดทั้งช่วงบ่ายเลยนะครับแล้วก็ผนังตรงนี้เขาก็จะเหมือนจะอมความร้อนไว้นะครับแล้วก็ ไปเหมือนถ่ายออกตอนกลางคืนด้วยนะครับทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยเราเปิดแอร์แล้วแอร์เนี่ยก็จะทำงานหนักไปด้วยนะแถมทำให้ค่าฟงค่าไฟเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยลองวัดอุณหภูมิของตัวผนังนะครับช่วงประมาณบ่ายสาม ลองดูนะครับว่าผนังฝั่งนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่นะซึ่งอุณหภูมิที่ได้เนี่ยได้ถึงสี่สิบประมาณสี่สิบองศานะครับ สามสิบเก้า สี่สิบองศาเลยแล้วก็ส่งผลให้ตัวบ้านนะครับมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศานะครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิช่วงประมาณสักบ่ายสามนะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิภายในบ้าน ส่วนภายนอกบ้านนะครับที่ผนังเนี่ยผมก็ลองวัดดูด้วยนะครับซึ่งอุณหภูมิที่ได้ของตัวผนังเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดสาม องศานะครับอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิณปัจจุบันทั้งตัวผนังภายนอกและภายในนะครับ จากนั้นผมก็ได้ไปที่ไทยวัสดุนะครับเพื่อไปซื้อสีบ้านเย็นของ เบเยอร์ Cool Diamond Shield ตัวนี้มานะครับมีเฉดสีเนี่ยให้เลือกหลายเฉดสีเลยนะครับแต่ผมก็เลือกใช้เป็นสีเดิมนั่นก็คือสีขาวแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะครับเพราะว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็นสีขาว Super White เฉดที่ขาวที่สุดในตอนนี้เท่าที่จะหาได้แล้วนะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับเราก็จะใช้สีทั้งหมดสองตัวนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวสีรองพื้นนะครับแล้วก็ตัวสีจริงของ เบเยอร์ Cool Diamond Shield ตัวนี้เลยครับ โดยสีตัวนี้นะครับจะสามารถลดความร้อนนะครับจากภายนอกบ้านได้นะเพราะว่าตัวสีบ้านเย็น เบเยอร์ Cool Diamond Shield นะครับเขาจะมีเทคโนโลยี Ceramic Cooling นะครับที่ช่วย ป้องกันนะครับไม่ให้ความร้อนเนี่ยเข้าไปในตัวบ้านและช่วยสะท้อนความร้อนเนี่ยออกไปได้ด้วยในส่วนของเฉดสีก็มีให้เลือกใช้งานนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เฉดสีเลยครับมีทั้งแบบกึ่งเงาแล้วก็แบบเนียนด้านนะครับให้เราเลือกใช้ใช้งานได้ทนทานนะครับอยู่ได้ยาวนาน สิบห้า ปีเลย เราสามารถใช้งานได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับสีเข้มของ เบเยอร์ Cool Diamond Shield เนี่ยก็ทำให้บ้านเย็นได้เช่นเดียวกัน อีกอย่างนะครับสี Beger Cool Diamond Shield ตัวนี้นะครับก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย การันตีรายแรกและรายเดียวนะครับที่ได้ฉลากลดโลกร้อน จากองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกประเทศไทยและมาตรฐานระดับโลกอื่นๆด้วยนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจในการใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะทาสีรองพื้นไปก่อน ซึ่งสีรองพื้นนะครับจะมีทั้งแบบปูนเก่าและปูนใหม่ครับ ถ้าใครทาสีบ้านใหม่เนี่ยก็ต้องเลือกใช้ทาสีรองพื้นสำหรับปูนใหม่ แต่ถ้าใครจะรีโนเวทบ้านหรือว่าทาทับสีเก่านะครับ ก็ต้องใช้สีรองพื้นสำหรับปูนเก่านะครับ สำหรับสีรองพื้นที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Beger Rain Quick Primer บี สองพันเก้า นะครับ โดยข้อดีก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นสีรองพื้นปูนอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถทาได้ทั้งปูนใหม่และปูนเก่าเลย และที่สำคัญนะครับยังกันความชื้นได้สูงนะครับ ช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราตะไคร่น้ำได้ด้วย เราจะทาสีรองพื้นเนี่ยเพียงหนึ่งเที่ยวโดยการใช้เป็นลูกกลิ้งหรือว่าแปรงก็ได้นะครับ ต่อด้ามเพื่อทาสีเนี่ยให้ทั่วพื้นที่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทาสีรองพื้นเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างน้อย สอง ชั่วโมง หรือว่า สาม ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเริ่มทาสีจริงนะครับ ตัวสี Beger Cool Diamond Shield ตัวนี้นะครับ เราจะทาทั้งหมด สอง เที่ยวนะครับ แต่ละเที่ยวก็จะทิ้งให้ห่างกันเนี่ยอย่างน้อยสัก สอง ชั่วโมงนะครับ จากที่ผมได้ใช้งานนะครับ ตัวสีเนี่ยก็รู้สึกว่าสีเนี่ยทาง่ายนะครับ กลิ่นอ่อนไม่ฉุนเหมือนสีที่ผมเคยใช้งานมานะครับ เนื้อสีเนี่ยมีความเข้มข้นนะครับ สามารถที่จะทาปิดนะครับ หรือว่ากลบสีเก่าเนี่ยได้ดีเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะผสมน้ำนะ ก็จะอาจจะผสมน้ำได้นะครับ สักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ เพื่อทำให้สีเนี่ยทาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับ หลังจากที่เราทาสีเสร็จแล้วนะครับ ตัวสิ่งสกปรกหรือคราบสกปรกต่างๆเนี่ย ก็จะเกาะติดนะครับ ตัวผนังของเราเนี่ยได้ยากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วการทำความสะอาดหรือการเช็ดล้างเนี่ยก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน หลังจากทาสีเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งวันผ่านมานะ ผมก็มาวัดอุณหภูมิเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากของเก่านะครับ ที่ช่วงเวลาเดียวกันนะครับ บ่ายสามนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิผนังเนี่ยจากที่เคยวัดอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ องศานะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะ ไม่เกิน สามสิบแปด นะ ก็จะเห็นว่าลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สอง องศาเลย สอง องศากว่าๆด้วยนะครับ ส่วนตัวอุณหภูมิห้องเองนะครับ จากเดิมนะครับ ตอนแรกอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็อยู่แค่ สามสิบห้า นะครับ ก็ลดมาประมาณ สอง องศากว่าๆเกือบ สาม องศาเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเลยนะผมมาวัดเทียบกับตัวผนังด้านนอกที่รับตัวแสงแดดโดยตรงนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ถ้าเทียบกับของเก่านะครับที่ สี่สิบหกจุดสาม เนี่ยก็ห่างกันเกือบ สาม องศาเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่ามันเกี่ยวกับการที่เราทาสีทับเข้าไปซ้ำๆหลายๆรอบหรือเปล่าที่จะทำให้ตัวอุณหภูมิมันลดนะครับ ผมก็เลยมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเอาตัววัสดุที่เป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์หรือว่าตัวสมาร์ทบอร์ดเนี่ยหนาประมาณสัก ยี่สิบ มิลนะครับ เอามาทาสีเทียบกันเลยนะครับ โดยการใช้ตัวสี Beger Cool Diamond Shield ตัวนี้ด้วยนะครับ กับสีขาวทั่วไปด้วยนะครับ อันกลางนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยผมจะไม่ทาเลย แล้วก็จะวัดอุณหภูมิเปรียบเทียบกันดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมทาอย่างละสองรอบเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากสีที่เราทาไปแล้วแห้งนะครับ แล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอุณหภูมินะครับ ว่าสีแต่ละตัวนะครับ แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างตำแหน่งที่ไม่ได้ทานะครับ ในส่วนของตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หนา ยี่สิบ มิลนะครับ ส่วนที่ไม่ทาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศานะครับ ถัดมานะครับ ตัวสีทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ Beger Cool Diamond Shield ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิก็ลดลงมานะครับ อยู่ที่ ห้าสิบจุดสอง นะครับ องศา ส่วนถ้าเป็นตัวสี Beger Cool Diamond Shield นะครับ ตัวนี้อุณหภูมิจะลดมากกว่าสีทั่วไปด้วยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด องศาเองนะครับ นั่นก็ทำให้มั่นใจได้นะครับ ว่าตัวสี Beger Cool Diamond Shield เนี่ยสามารถลดอุณหภูมิได้มากกว่าสีธรรมดาทั่วไปนะครับ ดังนั้นการที่เราทาสี Beger Cool Diamond Shield ไปแล้วนะครับ ทำให้ผนังอุณหภูมิลดหรือว่าอุณหภูมิห้องลดเนี่ยก็เกิดจากคุณสมบัติของตัวสีเขาเองนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่เราทา ซ้ำทับไปหลายๆรอบนะครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการทานะครับ ผมลองประเมินนะครับ จากพื้นที่ที่ผมได้ทาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ใช้งบประมาณไปประมาณ สามพัน นะครับ หารเฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่ที่ประมาณสักตารางเมตรละ หกสิบห้า บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมีโครงการจะทาสี หรือว่าจะปรับปรุงสีบ้านใหม่อยู่นะครับ ก็ลองดูสีของ Beger Cool Diamond Shield เนี่ย ตัวนี้เป็นทางเลือกในการใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะสะท้อนความร้อนนะครับได้นะครับ สามารถที่จะช่วยลดค่าไฟได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลดอุณหภูมิในห้องได้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านของเราเนี่ย ก็จะทำงานน้อยลง แล้วก็มันจะทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยลดไปด้วยได้จริงๆนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมีโครงการจะปรับปรุงหรือว่าทาสีบ้านใหม่อยู่นะครับ ผมก็แนะนำเป็นสีบ้านเย็นของ Beger Cool Diamond Shield ตัวนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยวัสดุโฮมโปรนะครับ หรือว่าจะเป็นที่ Global House นะครับ บุญถาวรก็มีขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ